ครับ สวัสดีครับ ผมครูยุทธพล ศรีพลนะครับ วันนี้ก็จะมาช่วยคุณครูไมโลนะครับ ในการทำด้ามจอบด้ามเสียมนะครับ เพื่อใช้เป็นสื่อนะครับในการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ จัดการเรียนการสอนนะครับในอ่านักเรียนนะครับ ในโรงเรียนนะครับคือคาดนะครับใช้เกี่ยวกวาดนะครับ หรือเกาะนะครับ
อืม
แล้วแต่เราจะไปอ่าแอปพูนะครับ
เดี๋ยวทีละอย่าง
ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ถ้าถ้าภาษาบ้านนะครับ ท้องถิ่นคือแวกครับ
ภาษาเอาภาษาถิ่น
ภาษาถิ่นนะครับ ถ้าภาษากลางก็เดี๋ยวค่อยไปค้นใน Google
บ่มีก็
อันนี้ก็เป็นจอบนะครับ ก็ท่านผอผอชฎาพร
มีดมีดมีด
ก็
มีดชนิดนี้เขาเรียกมีดอะไร
อันนี้พระ
พระ
พระครับ
อ่า
นอกจากจะใช้เกี่ยวหญ้าใช้ก็ยังใช้ฆ่าคนได้นะครับฆ่าครูด้วยกัน
อีกอันหนึงอันนี้มีดอะไร
อันนี้ก็จะเป็นมีดนะครับ อ่า นี่เป็นมีดสำหรับฟันนะครับ หรือบางตอนะครับ ภาษาถิ่นของเรานะครับ อุปกรณ์นะครับ
อ่าอุปกรณ์การ
ครับ
ซ่อมหรือการซ่อมบำรุงมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็
มันจัดการนะโอ้เลยยอมเด็กน้อยซื้อมือนะ
หลังจากที่ติดต่อไม่ได้สามวันครับ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ คุณครูไมโลของเรานะครับ
เลี้ยงไงแต่ยากนะครับ
ง่ายๆตายยากนะครับ นึกว่าสามวันนี้จะขึ้นอืดจุลินทรีย์เข้าสู่ร่างกายแล้ว